ทำไมไอ้คำลือรู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้ เป็นครั้งแรก ที่ได้นอนบนบัญจถรอันอ่อนนุ่มขององค์หญิง นี่เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่นี่
องค์หญิงกำลังสง เดี๋ยวคงเด็ดเข้ามา
แล้วเจ้าจะทำอะไรนะยี่โถมนทา
ข้ากับยี่โถจะปฏิบัติท่านก่อนนะสิ นอนคว่ำลงสิข้าจะนวดเฟ้นให้
เฮ้ยพวกเจ้าออกไปดีกว่า ขออภัยที่ข้าต้องบอกว่าข้าไม่ปรารถนาสัมผัสหญิงใด และไม่ต้องการให้สตรีนางไหนมาแตะต้องกายข้า
แต่ข้าเป็นนางกำนัลขององค์หญิงดวงแก้ว และจะต้องเป็นนางกำนัลของท่านต่อไป
ถ้าข้ายังมีชีวิตรอดใช่ไหม ไม่ต้องทำหน้าอย่างนี้ ข้ายินดีที่พวกเจ้าเต็มใจ แต่ข้าไม่ขอรับไมตรีนี้
องค์หญิง
มีอะไรเหรอมนทายี่โถ
ท่านขุนศึกไม่ยอมรับการปฏิบัติจากเราสองคนเพคะ
งั้นพวกเจ้าก็ออกไปกันได้แล้วล่ะ
เพคะองค์หญิง
เพคะองค์หญิง
นี่หม่อมฉันอยู่ในความฝัน หรือเป็นความจริงกันแน่เนี่ย
ดวงแก้ว ขอมอบกายใจให้กับท่านพี่ในราตรีนี้ ดวงแก้วขอกราบเท้าสามีเพื่อความสวัสดีมีชัย ขอให้ท่านพี่ มีความเมตตาต่อข้าผู้เป็นภรรยาของท่าน ตลอดไปด้วยนะท่านพี่
หม่อมฉันไม่นึกเลย ว่าตนเองจะมีวาสนาเช่นนี้พระเจ้าค่ะ
เลิกพูดอะไรที่เป็นพิธีการเหลวไหลสักที ข้าเป็นภรรยาของพี่นะ
ดวงแก้วของพี่
ต้องอย่างนี้สิจ๊ะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆพี่ ไม่ต้องกลัว พี่จะไม่ทำให้หมองสี
แต่แก้วดวงนี้ ยินดีและเต็มใจ
พี่ขอเพียงกอดประคอง ไม่ให้มัวหมองหรือบุบสลาย ถ้าพรุ่งนี้รอดตายกลับมา รับรองว่า ไอ้คำลือจะเชยชมให้สมใจ แต่เราไม่อาจยังรู้เรื่องราวในวันหน้าได้ พี่เพียงกอดน้องไว้ ก็ชื่นใจคนยากแล้วล่ะ
ดวงแก้วรักท่านพี่
พี่ก็รักดวงแก้วนี้เกินกว่าพรรณนา เราจะเป็นสามีภรรยากันที่ใจ นอนหลับเถอะนะ หลับในอ้อมแขนของพี่
น้องอยากให้คืนนี้ มีเวลายืดยาวออกไป น้องไม่อยากจะหลับตา เพราะเกรงว่า เวลาจะล่วงเลยผ่านไปไว แต่ท่านพี่ควรจะหลับเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้จะได้มีเรี่ยวแรงต่อสู้กับข้าศึกศัตรูผู้มารุกรานบ้านเมืองของเราได้
อยากให้พี่หลับสนิท น้องก็จงนิทราอยู่ในอ้อมอกของทหารกล้า รับรองว่าจะปกป้องผองภัย แม้เหลือบยุงริ้นไร ก็จะไม่ยอมให้มากล้ำกลายแก้วดวงน้อยของไอ้คำลือคนนี้ได้ อย่าน้ำตาไหล ทำให้พี่ใจเสียสิ จงยิ้ม เพื่อทำให้พี่มีกำลังใจ เอียงหน้ามา พี่จะจูบซับน้ำตาให้
พี่คำลือ ดวงแก้วรักท่านพี่
ได้ยินแค่นี้ พี่ก็ยอมตายถวายชีวิตให้ ค่อนคืนแล้ว ดวงแก้วหลับเถอะนะ คนดีของพี่
เช้าแล้วเหรอเนี่ย ท่านพี่ ท่านพี่อยู่ไหนพี่คำลือ ท่าน อ่ะ ยี่โถมนทา
ทรงตื่นบรรทมแล้วหรือเพคะ
เขาทิ้งข้าไปแล้วใช่ไหม
ท่านขุนศึกไม่ได้ทิ้งองค์หญิงไป แต่ท่านไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ต่อชาวเขลางทั้งมวลเพคะ
แล้วหน้าที่ของเขาที่มีต่อข้าล่ะ หน้าที่ของสามีที่ต้องดูแลภรรยา
เขาก็ทำหน้าที่ปกป้องผองภัยมิให้มากล้ำกลายองค์หญิงและพระประยุรญาติขององค์หญิงทุกองค์ในฐานะราชบุตรเขยอย่างดีแล้วเพคะ
แต่เขาใจร้าย ทิ้งข้าไปไม่เอ่ยแม้คำลา
ข้าศึกจากหงสายกทัพมาใกล้จะถึงหน้าเมืองแล้วเพคะองค์หญิง
จริงเหรอเนี่ย ข้าจะรีบตามท่านพี่ออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้นะเพคะองค์หญิง
เจ้าพี่จะทรงวิ่งไปไหนเพคะ
ปล่อยพี่นะดวงแข พี่จะไปหาพี่คำลือเขาคือสามีของพี่
แต่เวลานี้เขากำลังไปทำหน้าที่
หน้าที่ หน้าที่หน้าที่ทุกคนให้เขาไปตายนะสิ
แต่มันเป็นสิ่งที่เขาอาสา แล้วก็ทำเพื่อแผ่นดินเขรางของเรานะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่
แม่เข้าใจในความรักของลูกที่มีต่อเขา เมื่อคืนเจ้าพ่อถึงได้ประทานอนุญาตให้
เขาไม่ได้ทำอะไรลูกเลยเพคะ เขาเกรงว่า ลูกจะหมองมัวถ้าตัวเขาไม่ได้กลับมา
สายตาของลูกดีกว่าพ่อนักดวงแก้ว เจ้าเลือกสามีไม่ผิดแล้ว
แต่พี่คำลือของดวงแก้ว ก็ต้องออกไปรับศึกอย่างเดียวดาย
ไม่เดียวดายหรอกลูกแม่ ไม่ได้มีแต่ความรักจากลูกเท่านั้น แต่คำลือยังมีกำลังใจจากเจ้าพ่อ จากแม่ น้องดวงแขของเจ้า และชาวเมืองเขลาง ทุกคนต่างส่งกำลังใจไปเพิ่มกำลังกายให้ขุนศึกคำลือทั้งนั้น
บางทีอาจเป็นเสมือนเกราะป้องกันให้ท่านพี่คำลือกลับมาอย่างปลอดภัยก็ได้นะเพคะเจ้าพี่
พี่ก็อยากจะมีความหวังอย่างนี้ แม้ว่าจะเป็นความหวังที่เลือนลางเต็มที แต่พี่ก็จะพยายามจะหวัง เพราะพี่คำลือเคยทำสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้สำเร็จมาหลายครั้ง ขอให้ข้าสมหวัง ขอให้บุญกุศลที่สั่งสมมา จงคุ้มครองให้สามีของข้าปลอดภัยกลับมาด้วยเถอะ
อะไรจะเกิด ก็ต้องเกิดละวันนี้ ไอ้คำลือจะไม่มีทางยอมให้ใครผ่านช่องผานี้ เข้าไปยังเขลางได้ ตราบที่ข้ายังมีลมหายใจ มากันแล้วเหรอทหารหงสา ข้าไอ้คำลือ กำลังรอพวกเจ้าอยู่ที่ประตูผาแห่งนี้ ใครจะย่ำยีเมืองเขลางต้องข้ามศพข้าไปให้ได้ก่อน มาสิวะ ไอ้พวกม่านหงสา จะมัวช้าอยู่ทำไม ข้าขอท้าทายพวกเจ้าได้ยินไหม <laughs> ถึงกับชะงักงันกันไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้พวกทหารหงสา ผู้ใดกล้าก็เข้ามาสิ ฟ้าดินเป็นพยาน ไอ้คำลือขอสาบานว่า จะไม่ยอมให้ข้าศึกหงสาผ่านเข้าไปได้ ข้าจะยืนหยัดต่อสู้ จะยืนอยู่เช่นนี้แม้สิ้นลมหายใจ